เดียวเลยค่ะ ขอเรื่องเดียวเลย
ขอแก้รัฐธรรมนูญเรื่องเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค
ว่าไงนะคะไป
นะคะเดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
ท่านนายกขยับขยับขยับ
คำถามว่า ว่าไงจ๊ะเดี๋ยวจะได้เดินต่อแล้ว
โอเค
พี่ต่ายถามมาเลย
อ่าใจเย็นๆไม่ต้องตีกันได้กันหมด
ถามว่า
ค่ะ วันนี้เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สภาร่วมอ่ะก็ล่มไปแล้วอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่า ในส่วนของพรรคเพื่อไทยมองยังไงคะ
ก็ ก็จะได้เห็นเนาะว่าว่าการ ก็ภายใต้การการนำของก็ทั้งสวกับสสทั้งสภาของสภาก็คิดต่างกันได้นะคะคิดต่างกันได้
ก็ไม่เหนือความคาดหมายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างฝ่ายค้านก็โจมตี พรรครัฐบาลอย่างเพื่อไทยเองในฐานะแกนนำก็ทำให้สภาล่มอะค่ะ
ค่ะ จริงก็มันก็เป็นมันก็เป็นกลไกทางสภาเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ เมื่อเมื่อเมื่อทั้งสองสภามีความคิดเห็นแตกต่างกันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็เมื่อเรื่องอื่นๆเรื่องใดเราเห็นตรงกัน ก็จะไม่ออกมาเป็นแบบนี้เท่านั้นเองค่ะ
ท่านนายกขาในเมื่อมันออกมา
ก็แสดงว่าเป้าหมายของของทางเพื่อไทยเองก็มองว่าควรที่จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นมีบางส่วนเองก็ไปลงชื่อสนับสนุนญัตติของหมอเปรม
จริง ค่ะจริงอย่างบางพรรคเนี่ยก็ต้องคิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องส่งส่งถามส่งส่งไปเป็นคำถามแหละเพื่อจะให้ดำเนินการได้ถูกต้องตามตามกฎหมายที่สุดนะคะก็จะได้ออกมาอย่าง
อืม ค่ะ เรื่อง
อย่างอย่างปกตินะ
เรื่อง
เรื่องนี้เนี่
แล้วก็
เรื่องนี้เป็นนโยบายที่เราแถลงด้วยครับพรรค
ยใน
ค่ะ
ร่วมต้องคุยกันไหมฮะ
อืม
คุยค่ะคุยค่ะแล้วก็คุยกันก่อนแล้วนะคะ
คือจะคุยกันต่ออีกไหมคะเพราะว่าดูเหมือนว่าเพื่อให้มันมีความเป็นเอกภาพในพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ
มันเป็นข้อเสนอของแต่ละพรรคที่ เอ่อเราเสนอมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วเนาะอันนี้นะคะก็เสนอมาตั้งแต่ก่อนแล้วแล้วก็เอ่อ ก็ก็ทราบอยู่แล้วว่าแต่ละพรรคเสนอยังไงอะนะคะแล้วก็ก็ก็ได้คุยกันแล้วก็ ก็นั่นแหละค่ะมันก็คิดไม่เหมือนกัน
แต่นะฮะ
ค่ะ
เราต้องปรับปรุงความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันให้ตรงกันไหมฮะในเรื่องนี้
บางเรื่องเราก็จริงไม่ใช่บางเรื่องสิเอ่อ หลายๆเรื่องมากๆก็คิดเห็นตรงกันนะคะแต่ว่าแน่นอนว่ามันเป็นรัฐบาลผสมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมือนกันทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้แต่เราก็เคารพสิทธิของการของความเข้าใจนั้นๆของความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั้นๆค่ะ
ค่ะขออนุญาตถาม
แค่นี้แหละไม่มีอะไร
จะไม่เป็นปัญหาใช่ไหมคะท่านนายกเพราะว่าถ้าถ้าเรื่องบริหารเนี่ยร่วมรัฐบาลกันได้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่าพอไป ฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเงี้ยก็เห็นต่างกัน
ค่ะ ซึ่งเราเรื่องเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเห็นต่างกัน
ท่านนายกคะถามเอาเนี้ยถามถามนิดนึงตรงที่ว่าเอ่อพรรคเพื่อไทยเองอาจจะถูกมองว่าหน้าอย่างหลังอย่างไหมคะเพราะว่า
ค่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะ ยังไงอะคะ
ไปหาเสียงไว้ก็เหมือนกับว่าอ่าผลักดันแต่จริงๆแล้วพอเข้าขั้นตอนสภาแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตาม
โอ้ เราว่าไม่ไม่ใช่หน้าอย่างหลังอย่างนะเพราะว่าจริงการที่เราเราก็ยังยืนจุดจุดยืนเดิมนะคะที่ไม่แก้หมวดหนึ่งสองเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ผลักดันไปอะค่ะว่าต้องใส่ความ ก้าวร้าวหรืออย่างไรไหมก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่ รักษาไว้ซึ่งซึ่งความซึ่งความสงบแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลแสดงจุดยืนทางประชาธิปไตยของตัวเองนะคะก็แค่นี้ขอบคุณมาก